5 4 3 2
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่ในช่วงเอาไหม สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่วงโหนกรีวิววิววิวนะครับวันนี้โหนกมาจะมีโหนกจะมารีวิวนะครับแบรนด์โช้คที่มีชื่อว่า H-Drive นะครับในตระกูล Eco Spec นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆท่านในกำลังสับสนว่าเฮ้ยไอ้ H-Drive Eco Spec เนี่ยมันรับประกันกี่ปีนะครับแล้วมันปรับอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยนะครับผลิตรถอะไรบ้างปังๆนะครับก็ต้องบอกก่อนแหละคลิปนี้คุณจะรู้ทุกอย่างเลย นะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่วนบุคคลนะครับใครไม่เห็นด้วยก็กดข้ามมาข้างหน้าแล้วกันนะครับขี้เกียจทะเลาะด้วยนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแบรนด์นี้นะครับมีอยู่คู่คนไทยมานาน10 ปีแล้ว นะครับขออนุญาตให้ดูสินค้านิดนึงตัว Product นะครับตัวโช้ค H-Drive ตัว Eco Spec เนี่ยนะครับจะมีลักษณะหน้าตาเป็นโช้คตัวกระบอกสีแดงนะครับแต่วัสดุจะไม่เหมือนกับตัวเก่าแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกว่าตัวที่มันเป็นตัวฟันเฟืองเนี่ยมันจะเป็นตัวสีทองแต่อันนี้จะเป็นสีดำ นะครับแล้วตัว Eco Spec เนี่ยสปริงเนี่ยจะคล้ายๆสีมันเลือดหมูแต่สปริงตัวของสปริงตัว S Spec เนี่ยสปริงจะเป็นสีแดงและสีแดงแจ๋เลยนะครับตัวหนังสือจะเป็นสีขาวเหมือนกันคราวนี้ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังว่าตัว Eco Spec จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโช้คระบบ Twin Tube เว้ย คืออันนี้เห็นไหมเห็นชัดเนาะโอเคพอเป็นโช้คระบบ Twin Tube เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตั้งไว้แบบนี้แล้วกันคือมันเป็นโช้คระบบ Twin Tube หมายความว่าระบบในวาล์วเนี่ยมันจะมีวาล์วคู่ฉะนั้นเนี่ยความกระด้างมันจะน้อยแต่เราก็ต้องบอกตรงแหละพอมันเป็น strut ที่เป็น Twin Tube เนี่ยบางทีถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการ feeling ที่ขับเร็วอ่ะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพราะจริงๆแล้ว strut Twin Tube เนี่ยสำหรับแบรนด์บางแบรนด์นะแต่ละแบรนด์มันก็จะไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้ผมจะแนะนำในตระกูลที่ว่าคือจริงๆต้องบอกว่า Product มันเองณวันนี้มันมีแค่2รสที่แม่งออกมาคือตัวแรกคือ Jazz GK นะครับอีก pattern หนึ่งเนี่ยคือจะเป็น Vios 08 นะครับราคาเนี่ยทุกรุ่นเท่ากันหมดคือราคา 14,500 บาทเย็ดเคคือราคาไม่ได้ฟังผิดครับ 14,500 รับประกัน 1 ปี ฟังดีๆนะครับ Twin Tube รับประกัน 1 ปีถ้าเป็นตัว S Spec Monotube รับประกัน 2 ปีนะครับตัวนี้จะรับประกัน 1 ปีคราวนี้หลายคนมักจะถามผมว่าเฮ้ย 14,500 เนี่ยมันได้อะไรบ้างอ่ะเราวันนี้เรามาแกะกล่องดูกันไว้ว่าโช้คหน้าจริงๆเนี่ยมันจะได้สปริง อันนี้เขาเรียกว่า linear spring นะครับสปริงก็จะมีสปริงคู่หน้าให้นะครับโช้คกับสปริงก็จะรัดกันอยู่ในนี้คราวนี้เราลองถอดสปริงออก สปริงเนี่ยถ้าสมมติตัวนี้เป็นตัว Jazz GK สปริงเนี่ยบางคนหุ้ยมันแข็งหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ยสปริง ความค่า K ของมัน 4K สูง180 4K 180 กว้าง65ตัวนี้สปริงหลังกว้าง65 3K 180 ฉะนั้นสปริง 2 ตัวนี้สูงเท่ากัน แต่สปริงตัวหนึ่งมาอยู่สปริงด้านหลัง ไว้รับกับถ้วยด้านหลัง คือหลายๆคนฟังผมก่อนนะครับว่า ดูนะ การประกอบโช้ค H-Drive เนี่ยมันประกอบได้หลายอย่าง บางคนแม่งประกอบแล้วมีปัญหาเรื่องเสียง แต่ก็ต้องบอกก่อนแล้วว่าถ้าประกอบผิด แม่งก็จะเกิดปัญหาละเพราะต้องมานั่งแก้ บางคนแค่อันเนี้ยอุ๊ย กระดาษแผ่นเทปร่อนเนี่ยบางคนแม่งก็วางผิดตำแหน่ง นะครับฉะนั้นผมจะบอกเลยแม่งจุดเริ่มต้นไม่ต้องแต่เทปร่อนเพราะบางคนแม่งบอกเทปร่อนไม่สำคัญเอา strut ไปวางบนอันนี้เลยเสียงมันก็ดัง ฉะนั้นเนี่ยการประกอบโช้ค H-Drive นี่คือสำคัญโคตรๆคือมันต้องประกอบให้ถูกวิธี ใส่เทปร่อนก่อน ใส่ strut ใส่ถ้วยเซตค่า preload จาก strut ส่วนสูงก็คือเซต strut ปรับเกลียวจากด้านบนก็ขันนะครับต้องการความสูงเท่าไหร่ก็ขันเข้าไปตามที่คุณต้องการ ขันเสร็จปั๊บ เวลาคำนวณก็ต้องคำนวณลูกสูบโช้คว่าลูกสูบ stroke เนี่ยมันอยู่ในระยะที่มันทำงานถูกต้องหรือเปล่า คือถ้ามันขับแล้ว stroke ไม่ถูกต้องเนี่ยปัญหาคือโช้คมันก็จะถีบตัวเองแล้วมันก็จะดีดตัวเอง ถ้าขับ stroke ถูกต้องเนี่ยโช้คมันก็จะไม่เจอปัญหาเรื่องความกระด้างที่เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกกันแหละบางคนบอกว่า strut ปรับเกียร์เนี่ยแม่งแข็ง นะครับแข็งไม่แข็งอยู่ที่ฝีมือเว้ย เพราะว่า strut ตัวนี้นะครับบางคนบอกว่าโหราคา14,500เนี่ยออกมานี่ แบรนด์อื่นๆ ขายเริ่มจะเหนื่อยแล้ว แต่ก็ต้องรีบบอกแหละ H-Drive ตัวเนี้ยนะครับอาจจะขายสู้แบรนด์อื่นก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะบางแบรนด์ปรับนุ่มแข็งได้แล้ว แต่ H-Drive ตัวนี้ปรับนุ่มแข็งไม่ได้นะครับแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ขับ GK หรือ Vios 08 เนี่ยผมขับมาผมว่าแม่งขับดีนะ หลังจากที่ขับมาในความเร็ว 0 ถึง 140 นะครับคือ strut พวกนี้ผมจะไม่ขับเร็วมาก เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆ twin tube เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ขับรถเร็ว ใช้งานจัดทรงเน้นสวยก็จะตอบโจทย์ คราวนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า บางทีเนี่ยรถสมมติ Vios 08 เนี่ยรถแม่งเข้าประมาณสักจะ10 ปีละถูกปะ สิ่งหนึ่งที่คุณได้เนี่ยแน่นอนครับโช้คตัวเนี้ยถึงแม้จะไม่ top mounting คือเบ้าโช้คด้านบนเนี่ยแต่สิ่งที่มันให้คุณมาคุณลองสังเกตดีๆนะครับบางคนจะโหลดรถอยู่แล้ว มาซื้อโช้คมาซื้อสปริงโหลด ล่าสุดก็มีลูกค้ามาซื้อสปริงโหลด ซื้อสปริงโหลดเสร็จปั๊บกลับมาบอกโหพี่โหนกครับโช้คพังนะครับคราวนี้คุณฟังผมไปดีนะครับ วันแรกที่คุณมาซื้อสปริงโหลดสปริงโหลดมูลค่า 3-4 พันบาท 5,000 ถ้าคุณซื้อ strut ปรับเกลียวอย่างพวกนี้14,000 5,000มันมีโช้คและสปริงให้ในชุด ฉะนั้นเนี่ยโช้คอันนี้คือสปริงที่คุณจะได้ถ้าคุณจะโหลดรถถูกไหม นี่ดูดีๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายางกันฝุ่น ในยางกันฝุ่นเนี่ยจะมียางกระแทกให้ในตัวอีก ฉะนั้นผมจะบอกคุณเลยว่าถ้าสมมติรถคุณแม่งจะโหลด แล้วมึงจะมีโปรเจกต์จะโหลดมึงควรจะซื้อ strut เพราะ strut แต่ละตัวเนี่ยเขาจะให้ลูกหมากกันโคลงคันลูกหมากกันโคลงบางแบรนด์ก็จะให้ลูกปืนเบ้าโช้คบางอันก็จะให้ end link ก็คือลูกหมากกันโคลงด้วย คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใจมึงคิดจะโหลดนะมึงใส่โช้คโหลดไปเลยนะครับเพราะบางทีโช้คโหลดเนี่ยมันไม่ต้องมาเจอปัญหาเรื่องที่ว่าเฮ้ย โหลดแล้วไม่ในระยะต้องการยกขึ้นต้องการเตี้ยลงมันทำได้ไงมึง แต่ถ้ามึงซื้อสปริงโหลดอย่างเดียวนะมันทำไม่ได้ไงมึงนะครับฉะนั้นผมจะบอกทุกคนที่ต้องการโหลดเนี่ยโดยเฉพาะไอ้รถรุ่น Jazz GK กับ Vios 08เนี่ยผมว่ารถตัวนี้มันก็เยอะนะในตลาด ก็เลยจะบอกว่าตอนนี้ถ้าราคาประหยัด 14,500 เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแบรนด์หนึ่งแล้วต้องบอกเลยว่าถ้าใครเคยใช้ H-Drive ก็จะรู้ว่า H-Drive เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะโคตรจะทนอยู่แล้วฉะนั้นรอบนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องความคงทนอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้เลยนะครับว่า H-Drive เนี่ยตัว Eco Spec เนี่ยราคา 14,500 นะครับปรับสูงเตี้ยฟรีตลอดอายุการใช้งาน ครั้งแรกเราตั้งศูนย์ให้ทำ camber ให้ทุกคนนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาเข้ามาปรับเซตไม่มีค่าบริการนะครับถึงแม้สินค้าจะรับประกัน1ปีแต่เราดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานนะครับก็จะเป็นนี่คือมาตรฐานของ P2013 อยู่แล้วนะครับก็ฝาก H-Drive ไว้หน่อยละกันนะครับหลายคนมาสอบถามเยอะมากแล้วก็ยังมีคนมาสอบถามรุ่นอื่นๆตอนนี้ยังไม่มีการผลิตฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าในวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 20 ปลายเดือน 7 แล้วกันนะครับตอนนี้มีผลิตแค่ GK กับ Vios 08 เท่านั้นฉะนั้นรุ่นอื่นยังไม่มีการผลิตใครอยากได้ก็ดูเป็นแบรนด์เพื่อนบ้านเอาละกันนะครับโอเคก็ขอฝากร้านหน่อยร้านมี2สาขาสาขาแรกสาขาบางใหญ่และที่นี่สาขาติวานนท์สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นสอบถามข้อมูลรายละเอียดสินค้านะครับรบกวนสอบถามทาง LINE แอดนะครับ @p2013 หรือทางช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ